ออกมาก่อน เดี๋ยวเบนมาให้ก่อน เฮ้ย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 นั่งรอก่อน มากันได้นะ ก็เริ่มแก้ไหนมาอันหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้ เราจะมาประกอบของเล่นให้หลานกันครับอันนี้หลานผม กอย่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนกอย่า สวัสดีค่ะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาของเล่นมากล่องเล่นมาประกอบให้หลานกันนะครับวันนี้ ไปเดี๋ยวไปเอากล่องของเล่นกัน
ว้าวเย้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาประกอบของเล่นให้หลานกันครับไป
ให้หลัง
ให้หลาน นะสวัสดีนี่สวัสดีสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ จริงมา นี่ก็เป็นกล่องของเล่นนะครับ
ขอเล่น
นี่
นี่ไหนเด้อ
มาเดี๋ยวเราเอาของออกมาก่อน
นี่ตัว
โอเค เขาก็จะมีแบบมาให้นะ เดี๋ยวเรามาประกอบกัน มา
ตัวไหนอ่ะ ป้าประกอบใจเรา นี่ส่งอันเลยอ่ะ
ครับ
เองค่ะ
ทำเองครับ ทำได้เหรอ นี่ใครสั่งมาให้เนี่ย
พอค่ะ
แม่เดี๋ยวพัง เดี๋ยวพัง เดี๋ยวพัง <laughs> หนูเดี๋ยวพัง แมวแมว โอเค แมวนั้นมานั้นมา นั้นมาหยิบมา มาขอบคุณค่ะ เอ้ยยัง เป็นยังประกอบไม่เสร็จเลยเดี๋ยวไปดูลงก่อนสิมาออกมา
ลงก่อนลูกลงก่อน
จ้า มา ออกมาก่อน เดี๋ยวเบนมาให้ก่อน เอ้ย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 อ่ะนั่งรอก่อน สไลเดอร์ อ่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มาแค่นั่งได้ป่ะ
มันใครนั่งจริง
เอาขาเอาขา
เอาขาเอาขาเอ๊
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ประกอบให้หลานเรียบร้อยแล้ว แต่มันผิดด้านนะที่จริงชิงช้าจะหันไปด้านนู้นนะ แต่ไม่เป็นไรครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็แก้ สลับด้านเรียบร้อยให้หลาน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน มาก็ได้นะ ก็เริ่มแก้ไหนมาอันหนึ่ง
ไหน
โอ้ เรื่อง
ไม่ได้เดี๋ยวมัน
ไม่เอาอันนี้ อย่าทำอย่าทำ
ส
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกขอบคุณขอบคุณเน่ขอบคุณเน่ขอบคุณขอบคุณทีวีเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
อายนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย